オンライン。メモリーデクリンクスタート。
หวัดดีเพื่อนหวัดดี มีงานเปล่า มีแน่นอนอยู่แล้ว มีทุกวันแหละ วันเสาร์นี้ก็จะไปซ้อมรำ
守るために
วิชานาฏศิลป์อีก
私は呼ばれたんだ。
อ่ะ กดผิด เอ้ย นกร้องว่ะ ใช้แค่อลิสอย่างเดียวเพื่อเอาฉายา Underworld Attack บวก10น่าสนใจ อะไรเนี่ย เฮ้ย เควสอะไรบ้าบอมาก มาทำไมตอนนี้วะเนี่ย เขาคิดถึงคาปิตีเรา <laughs> เดี๋ยวก็ได้เจอแล้ว เดี๋ยวก็ปกติแล้ว เดี๋ยวก็ได้เรียนปกติแล้วแหละ ไม่มีไอ้นี่เลยเหรอวะเนี่ย ไม่มี ภารกิจ ไม่มี mission ของ100ชั้นใหม่เลย มีแต่เนี่ย บ้าบอมาก เล่นด่าน ฝึก Ultimate Fight แล้วก็ เล่นด่าน Ultimate Fight 5 ตา สวัสดียูจังนะครับ อันนี้ เล่นอะไรเนี่ย Master บวก2แรงหน้าเหรอ ไม่แน่ใจ ต้องใช้ตัว sniper อันนี้อีกด้วย เล่นแบบห้ามล้ม part 2 part 3อ๋อ อันนี้ part 3ห้ามล้ม ด่าน M บวก2อันนี้ผ่านทั้งหมดได้25เพชร เล่น part 1ด่าน แรกๆอ่ะ อันเนี้ย มีชิ้นนอนในปาร์ตี้ เหมือนกันเลย part 2 parry 3ครั้งขึ้นไป โห พอดีคิริโตะ God Mode นะครับ ไปทำงานแล้ว bye เพื่อนโอเค bye bye แล้วก็เคลียร์61ถึง80โดยใช้ <coughs> ปืนกลกับ sniper เดี๋ยวไปทำ ไปที่โฟร์โมดนะครับ <coughs> ยังไม่หาย ไม่สบายเลย ยังไม่หายป่วยเลย เสียงก็จะประมาณนั้นแหละ เขาบอกว่าให้ใช้ ตัว sniper กับปืนกล ไหวเหรอวะเนี่ย ไม่ไหว เดี๋ยวให้ดู sniper กับปืนกล เล่น RoV ไหมเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะนะครับ อาจจะดูเดี๋ยวดูก่อน อาจจะเล่น ตัวมีเยอะ แต่ว่าตัวพอมีใช้ได้อยู่ แต่ว่าไอ้นี่ไม่พอ ปืนอ่ะไม่พอ
リズベット武具店へようこそ。
เนี่ยของมีแค่นี้เอง ที่เป็น4ดาวน่าจะใช้ได้อยู่ ไอผมก็นึกว่ามันจะแบบแจกเพชร ใน mission ด้วย แบบว่าเก็บแต้มถึงเท่านู้นเท่านี้ก็จะมีเพชรแจก แต่มันไม่มีเลย เนี่ยกะจะมาหาเพชรเพิ่ม จะมีอีเวนต์มาไหมเนี่ย โห ไม่มีอะไรน่าสนใจที่จะมาในเร็วๆนี้เลย ไม่มีเลยด้วยซ้ำ ไอ้พวกนี้มันคืออีเวนต์อะไรยังไม่มาเลย โห วันที่28เดือน8นู่น อ๋อ หมายถึงหมด อยู่ถึงวันที่28เดือน8แล้วมันมาวันไหนเนี่ย อยากได้25เพชรตรงนี้มากเลย stream หลุดปะเนี่ยไม่ได้หลุดนะ โอเค ไม่ได้หลุด ตกใจหมด มันอยู่ตรงไหนนะ มันไม่ใช่ rank แน่นอนนะ พวกนี้เหรอ ไม่ใช่ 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 น่าจะมีมาแหละ ทำฉายาที่มันทำได้ก่อนแล้วกัน ตัว Underworld จะได้ตัว Underworld มา ถ้าใช้ไอ้นี่ อันนี้น่าจะได้ตัว ฉายา อันนี้น่าจะได้ฉายาของ GGO มา ไอ้เนี่ย เกี่ยวกับปืนอะ ตัวใหม่น่าสุ่มไหมครับ ถ้ามีเพชรเหลือก็สุ่มไปเลยครับ แต่ถ้าเพชรไม่มีที่เก็บแล้วเก็บไว้รอ4ปีก่อนครับ เดี๋ยวแรง4ปีมาไม่มีเพชรเปิดนะ เดี๋ยวแรง4ปีจะลำบากเอา เดี๋ยวดูอลิสก่อนว่าผมมีเยอะไหม ถ้ามีเยอะอาจจะทำของ Underworld ก่อนก็ได้ มันไม่เหมือนอันก่อนที่ใช้อลิสกับ UGO ได้ อันนี้ใช้ได้แค่อลิส พอได้มั้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้โห ดูยากไปหมดเลย บอสตัวแรกมันตัวอะไรวะเนี่ย ธาตุดินเหรอ ธาตุดินจริงด้วย ไอตัวล้างบัฟนี่นี่เอง ยากๆเลยอะ ต้องใช้ลมสู้ มีล้างบัฟด้วยประเด็นอะ ค่อนข้างแย่ เกี่ยวกับเลือดแมวแล้วกัน เผื่อพลาด เลือดหมดเดี๋ยว damage ไม่ได้ โอเค เมื่อประดาธาตุดิน โอเค โอเค อันนี้ได้ ยังไงก็ต้องมาให้คุณเนล่าสวัสดีนะครับ คิดถึงมากเลยไม่ได้มาไลฟ์นาน ท่านสุ่มจินนอนยัง รอสุ่มควิเนล่าก่อนครับสวัสดีบล็อกอาร์ตด้วยนะครับ รอสุ่มควิเนล่าก่อนจนกว่าตู้ควิเนล่าจะไปอ่ะ ถึงจะเปิดตู้อื่น หลังวันที่20อ่ะ ตู้อื่นค่อยเจอกัน ไม่ชอบสักเท่าไหร่เลย เอ๊ะ จะมีเตือนขึ้นอย่างนี้ ไม่เต็มจอนี่หว่า ปรับแป๊บ โอเค เฮ้ย กำลังปรับจออยู่เลย เอ้า ทำอะไรของผมวะเนี่ย แทนที่จะหลบ ถ้าแพรรี่ไม่ตรง โอเค โห เกือบแห้งเลย เกือบแห้งอ่ะ เดี๋ยวรีใหม่ดีกว่า ผมไปพลาดห้องแรกเยอะไป คือสะสม combo จากพวก monster เล็กๆ แล้วก็เอา combo ไปใช้ตอนให้เจอบอสใหญ่ damage จะได้แรงๆ ค่อนข้างยากนะทำฉายาแบบตัวเดียวอะ หนึ่งเลยไม่มีแบบ ตัวช่วยแน่ๆ เอา ฉายามาใส่แป๊บหนึ่งผมลืม damage มันเบา ไม่ได้ไลฟ์นาน ก็คิดถึงควิเนล่านี่แหละที่สุดแล้ว ไม่ว่างบวกกับไม่สบาย ฮะ ยังจะ เดี๋ยว ตีได้ด้วยเหรอวะเนี่ย นึกว่ามันจะแบบ knock up ซะอีกเวลาโดน skill ล้มอะไรแบบเนี้ย
一度引きましょう。
อะไรวะเนี่ย ไม่ได้มองจอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวผมค่อยมาไลฟ์ต่อแล้วกัน เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน <laughs> มาแป๊บเดียวจริงๆแค่มาส่องดูเฉยๆ ไปนะทุกคนเดี๋ยวมาเปิดไลฟ์ใหม่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้มาเล่นจริงละ